รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
การที่ช่องเราโดนปิด อืม เราจะสูญเสียหรือเสียหายอย่างไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้เมืองจากประสบการณ์จริงเลยนะฮะ เพิ่งโดนปิดมาหมาดๆนะครับ แต่ว่าการปิดของช่องเมืองนั้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ อืม บ้างก็ว่าเพื่อนแกล้ง <laughs> นะครับ อ่า อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ปิดแล้วแล้วไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเมืองอ่ะชอบเอาเพลงเขามา cover เขาก็เตือนบ่อยๆแล้วนะครับ ผมคงจะเอือมละอานะครับ และทีนี้เมืองดันมาลงคลิปล่าสุดที่เป็นปลากินคนน่ะ เออ ที่กินศพเข้าไปอ่ะนะฮะ เพื่อนๆคงไม่ทันได้เห็นหรอก เพราะว่าเขาก็พึบปิดไปเลยนะครับ คลิปปลากินคนนั่นเป็นคลิปสุดท้ายของช่องนายต้มจืดนะครับผม เพื่อนๆคงจำกันได้นายต้มจืดหายไปเลย พอช่องหายเมืองก็มาดูว่าเราสูญเสียหรือว่าเสียศูนย์ยังไงบ้างนะครับผม เมืองก็ไปดูนะครับ สรุปว่าอ่าผู้ติดตามของเพื่อนไม่หายนะครับ อ่ามีอยู่ช่องนึง ซึ่งเมืองเปิดไว้มีเมืองไปติดตามอยู่คนเดียวก็ยังอยู่มันไม่หายไป แต่ว่าเวลาเข้าไปดูแล้วนะครับ มันจะบอกว่าไม่มีช่องนี้ แต่ก็ยังมีผู้ติดตามอยู่หนึ่งคนเหมือนเดิม ส่วนเวลานะฮะ อันนี้เช็คไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าไปดูใครบ้าง หายไปอย่างไร เพราะว่าเพื่อนๆลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ก็เลยเช็คเวลาไม่ได้ว่าเวลาที่เมืองไปดูเพื่อนๆอ่ะหายไปด้วยหรือเปล่า ทั้งนั้นทั้งนี้สิ่งที่สูญเสียมากที่สุดคือเพื่อนครับ เมืองทำมาสามปีแล้วนะครับและ สามสี่ ปีแล้วด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะไม่กี่ร้อยยังไม่ถึงพัน แต่ว่าเวลาชั่วโมงรู้สึกจะครบแล้วนะครับ ก็เป็นเป็นการสูญเสียที่แบบเออแบบท้อเหมือนกันนะครับ เออจริงๆแล้วว่าจะมาเปิดช่องใหม่ดีไหมหรือว่าเลิกเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นความผิดของเราเองเขาก็เตือนแล้วเราดื้อด้านเองอะนะครับ การเสียเพื่อนในช่องนายต้มจืดน่ะมันก็เป็นปัญหาสำหรับเมืองนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศกันเยอะแล้วใช้ภาษาอังกฤษกัน ซึ่งเมืองไม่คือยังไงอะฮะเมืองไม่เก่งภาษาอังกฤษที่จะจำได้ว่าใครชื่ออะไรบ้าง เมืองก็จะไปหาคนที่เป็นภาษาไทยที่ได้กลับคืนมานะ อย่างเช่นยายสมเอ่ยเออคุณวิมลจำรูปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเปลี่ยนรูปจบเลยทีนี้ เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนของนายต้มจืดนะครับ ทั้งหมดเลยกลับมาแอดเมืองหน่อยนะ เมืองตามหาไม่เจอนะครับ คือเจอบ้างในส่วนหนึ่งซึ่งน้อยมากนะครับเพื่อนโอ้โหนะแต่ว่าตอนนี้เมืองก็พยายามที่จะเข้าไปในช่องเก่านะครับ คือเขาบอกให้กู้ได้ใช่ไหมเออมันจะกู้ได้เหรอคือถ้าเป็นกรณีอื่นๆเนี่ยเมืองก็คิดว่าน่าจะกู้ได้ใช่ป่ะอย่างเช่นอีเมลมีปัญหา แต่ถ้าเป็นพี่ยูเขาปิดโดยตรงเนี่ยเมืองว่าไม่น่าจะกู้ได้แล้วนะครับ สามสี่ ปีที่ผ่านมาวันนี้ต้องมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เลยนะครับยังไงขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับอ่าเราก็ยังไม่อยากจากกันเนาะก็อยากจะเตือนสติเพื่อนนิดนึงนะครับการ cover เพลงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ร้ายแรงอะไรหรอกนะครับแต่การที่เราลงรูปที่น่ากลัวอย่างสุดท้ายที่ลงรูปศพที่ปลากินศพอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันคงจะน่ากลัวก็ทำให้เขาปิดนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปเออแบบคืนเคงสนุกเหมือนเมืองนะครับเดี๋ยวพอถึงวันนี้ต้องมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะเสียใจแบบเมืองนะครับ <laughs> ช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกพี่ยูเขาจะเอาจริงนะครับช่องใหญ่ๆเขาก็โดนนะครับผมอ่ารู้สึกจะเป็นช่องของน้องตังก็ยังโดนเรื่องเกี่ยวกับเพลงที่มาประกอบเป็นไตเติ้ลน่ะเออใช้มาตั้งกี่ปีแล้วนะเพิ่งมาเตือนเอาสิเพื่อนๆเคยเข้าไปชมบ้างไหมครับน้องตังที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมคุณหมอตังนั่นแหละตอนนี้ทำอะไรก็ลำบากยากเย็นไปหมดเลยนะครับ YouTube เนี่ยนะฮะแต่เราก็ยังไม่อยากจะท้อนะครับที่ไม่ท้อเนี่ยเพราะว่าอยากมีเพื่อนนะจริงๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะเอาในเมื่อถึงวันนี้แล้วเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่นะครับผมขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่ของเมืองก็จะมีแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทุกๆวันจันทร์นะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับยังไงเมืองก็จะมาลงคำถามไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้เมืองต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ